สบายดีพี่น้อง
สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
ฝนตกหนาวหนาว
<laughs> ลมพี่น้องเอ้ย คักเลย ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้าว
ข้าวกะเหลืองพี่น้อง
พายุฝนเข้ามาพี่น้อง เลยสิไปยามโต่งพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็บ่แฮงพี่น้อง แต่หากลมมาสิยอดเบิ่ง เสียงลมพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้
ลมเย็นๆพี่น้องเอ้ย ไปยัง
ว่าสิตาลายจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามีไม้กันสาดออกแน่ <laughs> เรื่อยๆ เรื่อยๆไป มาเถียงนาเลยพี่น้องเอ้ย เฮาลงยามโต่ง <coughs> ให้เบิ่งพี่น้อง หากน้ำยังหลายอยู่ดอก น้ำเบิ่ง น้ำยังหลายอยู่ <coughs> มายามโต่งพี่น้อง มาเบิ่งว่าลงหลายบ่
เอาฮุบแน่ ฮุบแน่ ฮุบแน่ ฮุบ ฮุบ คือเฮาเฮ็ดแล้วก็สะบัดสะบัด เออ นั่นแหละ
มาเบิ่งพี่น้อง ใบไม้มันลง
มีหน่อยหนึ่งกะซ่าง ไปนำแน่ ยังไป
เออ ตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ ปลาหยังน่ะ พุ้นๆ ทางใต้พุ้น เออ
ปลาขาว
มันคือครีบแดง
ปลาปาก
ปลาปากว่าเบิ่งดูหา
เดี๋ยวไปเลยจังเบิ่ง
ได้จังเบิ่งบ่
มันออกบ่ได้เลย
เอาบ่โลด เดี๋ยวเฮาไปเลือกอยู่เถียง เดี๋ยวยามไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเอากะคุให้ลุงตักโลด
บ่ อัน โอ้ย มันเอาให้หมดยังนะ งาม ไปว่า
ทีนี้มาจับนี่เลย
โอ้ ไปไปจับมา
เดี๋ยวสิเทเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเบิ่ง
ปลาหลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าใบไม้มันก็หลาย เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเลือกอยู่เทิง อ้าว มาอีกแล้ว มาเรื่อยๆ
มาเบิ่งอยู่คุเด้อ โอ้ย ล้ม ล้ม ล้ม
นี่หน่อยจ้ะ มันเอาออกเลย มันใบไม้หลาย
ไป นี่เลยบ่ นี่มันจะปล่อยที่กัน เดี๋ยวนี้
นี่ไง นี่ไง
ว้า เต็มกระคุ แต่ว่าผสมกันกับขี้เหงื่อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำไหม้นะพี่น้อง น้ำห้วยเนาะ เป็นน้ำห้วยขี้เหงื่อ
โอ้โห มีเลยเนาะ
นี่พี่น้อง ยามขึ้นมาแล้ว
ใส่อันนั้นแหละ คนที่มันเอา
มันมีแต่ใบอัน
ใบตอง ไม้ตะลังคางบ่
ใบตะลังคาง เฮาถางอยู่เทิงพุ้นเนาะ มันตายแล้วบ่นี่
นั่นแหละคือเด่น
ตายแล้ว
อยู่เด้อ
พี่น้อง ปลากดพี่น้อง ปลากดน้อย
ปลาขะแยง
ปลากดนา ปลา หรือว่าปลาขะแยงบ่ อันเดียวกันบ่
คือสิแม่น ปลาขะแยงกับปลากดบ่แม่นอันเดียวกันใด เอามาไปอันปลา
ไปติ นี่พี่น้อง เฮาเลือกแล้ว ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ปลาเป็นตัวนี้
ปลา
แต่กับตัวนี้นะพี่น้อง
โอเค เดี๋ยวเฮาสิไปอันยามตัวนั้นอีก ได้ตัวใหญ่บ่
ใหญ่ ตัวใหญ่ บ่ทันตาย
บ่ทันตายปานใด
ตัวตายก็มี
มีตัวใหญ่เติบเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปยาม <coughs> อยู่ทางนาบัดนี้ ทางนาพุ้นเนาะ นี่พี่น้องทางนี่ เนี่ยสิไหลลงมาจากคลองนี่พี่น้อง คลองนี่มาจากนา สิไหลลงห้วย ไหลลงห้วย
มาพี่เฮ้ย
อ่ะ ไป โอ้ย หักไม้ <laughs> ไม้หัก
แก้มันเลยลุง แก้อะไรนี่
จับเลย
ถ้าปลาซิวมันเอาหลุดออกเต็มเลย
นี่เป็นท่อลงมาพี่น้อง เฮ็ดท่อลงมาแล้วก็มาโต่งไว้
มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น มาลุ้น
จั่ว
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ฮอดจิ้งเหลน ฮอดจิ้งเหลน ปลาดุกกุย ฮู้จักปลาดุกกุยบ่สาวปิ่นนี่ ปลาขึ้นไปเนาะ
เอ้ย นั่นสิออกแล้ว
จักแมงหยังบ่ฮู้
อ๋อ ขี้โกะ พี่น้อง ได้ปลาดุก ปลาดุกก็โตบักใหญ่ แล้วก็ปลาค่อพี่น้อง หมานอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะกินบาดนี้ ได้หลายๆพี่น้องเอ้ย ปลาซิว ปลาซิวก็ได้ ปลาใหญ่ได้สามโตพี่น้อง สามโตสี่โตนี่แหละ บ่าวเล่ายังบ่ขึ้นมากับลุง สาวปิ่นหิ้วขึ้นมาก่อน ย่านมันตกน้ำพี่น้อง โตใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย อีปูก็มี เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เถียงพี่น้อง ไปเทอยู่เถียง ข้าวโพดเฮาพี่น้องที่เฮาปลูกมื้อน่ะ ออกเลยเด้นี่น่ะนี่ ปะเจาะปะแจะ นี่ออกแล้ว โตออกไวก็ออกไวพี่น้องเนี่ย ต้นกำลังส่ำนี้พี่น้อง ออกปะเจาะปะแจะแล้ว ตัวนี้ก็ออกกันพี่น้อง เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งนี่สิสูงกว่านี้ให้งามเด้พี่น้องเอ้ย ต้นนี้กำลังปะเจาะปะแจะ ข้าวสาวปิ่นกำลังออก ฮอดเถียงแล้วพี่น้อง ฮอดเถียงนาน้อยแล้ว
ทั้งแง่นะ
เด้
โอ้ โอ้ ตัวใหญ่สองตัว
ปลาดุก ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อสอง
นี่ อันนี้ปลาดุกนาเด้พี่น้องเอ้ยนะ
ตัวบักใหญ่นะ ไอ้เละยัง มันกินยังอิ่มบ่ฮู้
ยังเขีย ปลาซิวนี่แหละ
เอาปลาค่อต้มส้มพี่น้อง เก็บอีปู ใส่กระถางไว้พี่น้อง โอ้ มื่นๆ ปลาดุกระวังเด้อ มันปักได้
ปลาช่อนนาพี่น้อง ปลาค่อนานะ
จะเอาจังได๋ปลาดุก
ฮะ
เอ้ย เอ้ย แน่ เฮ็ดไปแล้ววันนี้ มันปักจะได้ แน่ค่ะแล้วพี่น้อง
สามตัว สามตัวใหญ่เนาะ เฮามาเก็บซิว ปลาซิว
บัดนี้ปลาซิว อีปู อีปูสิเอาไปเฮ็ดอันนั้นก็ เฮ็ดปูดองไว้ใส่ส้มตำก็ ต้มต้มต้มสอบ
เก็บเลยพี่น้อง เลือกแล้วสวย
สวยและงามเลยพี่น้อง
ปลาซิวเลยพี่น้องเลือกปลาใหญ่มีอยู่3ตัว พี่น้องนี่
อันนี้กุ้งเพราะว่าสิเลือกกุ้งต่างหากก็ได้พี่น้องกุ้งได้หน่อยเดียว
หน่อยเดียวกุ้ง
ตัวใหญ่ๆกุ้ง
ปลาซิวพี่น้อง
<laughs>
ปลาซิวนาเลยพี่น้องเอ้ยนี่มันเป็นหัวเลยพี่น้อง
กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ เฮ้พี่น้องเฮาสิหมก เฮาใส่ตะไคร้นำพี่น้องเลย ให้มันหอม อยู่เที่ยงนา ฝนตกลิ้นมื้อนี้ หลังจากยามมาแล้วเฮาก็เลยสิมาหมก บ่าวลาวเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหมกมันเพิ่นว่า เกลือเฮาก็มาเป็นถุงเลย
เอาอยู่ในสายสุดกัน เอาในกล่อง
เอาอยู่ในถังโต่งผู้ใด
อ๋อ ไป
ส่องเบิ่งเพิ่นเอา ตะกี้ว่าบ่ลงซะดอก โอเคพี่น้องเฮาผสมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปเอาใบตองบัดนี้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวมันผ่านมันเนาะ มื้อนี้ฝนตกรินพี่น้อง บ่เห็นแดดเลยมื้อนี้ โอเค
หมกใส่ใบตองก็หอม
มา เมนูเช้านี้พี่น้อง
นี่ นี่ กบ
เมนูตอนเช้าเฮามื้อนี้
เอากบพี่
หมกปลาเบิ่ง ตัวหอม
ๆ จ้าเอ
นี่พี่น้อง ปลาหอมหุยแล้ว
ชึบ หมกปลาสาวปิ่น
พี่น้อง เมนูตอนเช้าเฮา
ปลาทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ก็ปลา แจ่วก็มีสองแจ่ว
อันนี้ต้มปลาค่อเฮา
ปลาค่อที่เฮาได้เด้พี่น้อง
มาพี่น้องเอ้ย กินข้าวบาดนี้
ถ้วยน้อยมานะ นะ
นี่เด้ เอาไป
นี่ นี่มีปิ้ง แล้วก็มีหมกเนาะ หอมๆ
เอาให้แน่นหน่อยนะ
เดี๋ยวนี่นะ กบนี่
บ่ มันแห้ง
ตัวพี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง บาดนี้ ลงเฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วก็ลงเฮ็ดเวียกต่อมานี่
เวียกยังบ่แล้วบ่
เวียกยังบ่แล้ว เวียกยังบ่แล้ว ฝายสะล้อน้ำขาดพี่น้อง
ปาดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าต้องไปเสริมอีกเนาะ
ไปเสริมกระสอบพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอเคพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วพี่น้อง
ลมพี่น้องเอ้ย ทางหลัง
ก่อนไปก็ฝากนิดนึงพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องน้อยๆ คนติดตามก็ยังบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง พ้อกันใหม่นะพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง
สบายดี